มากเลย
มีสองตัวกำลังผสมพันธุ์กันด้วยมีตัวตรงนี้มาแล้วตัวดำๆตรงนั้น พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ อร่อยแล้วนี่ล่ะอ๋อ รักพ่อ เก็บจากพื้นเลยเหรอพอดีฉันทับตกไว้เมื่อกี้
สถานีแรกเป็นสถานีช้าง
เสียงอะไรใช่หากดิฉันน่ารักมากเฮ้ยหัวใจฉันเปิดน้ำเองได้อ่ะ
ป้าไปชอบตกอ่ะ
เองอ่ะ
น้ำเองได้ด้วยเหรอ เก่งอ่ะ
ไปใส่งวงก็เอาใส่ปาก
รอ ช้างเปิดน้ำเองได้ด้วยอ่ะ
จะพ่นใส่ฉันด้วย
อุ้ย มองมาพ่นน้ำใส่หน้านะ
ช้างช้างช้าง
แล้วอ๋อ
ให้ช้างมากินน้ำให้เสร็จก่อน
มันเอางวง กินน้ำเองได้ดูดิ
จะเปิดมันเปิดจากตรงไหน
ดูดิ เอางวงตักสายยางเล่นเกี่ยวสายยางแล้วก็เอาน้ำ
ไปแล้วมันเปิดน้ำจากตรงไหนมันต้องเปิดน้ำจากตรงนี้ กินเลยกินกินได้ไหมกิน
อาจารย์ขอยืมหน่อย
กินดิ อ้าวมามันไม่กินบ๊ายบาย เรื่องกินอะไรเหม็นๆนะ เขาบอกว่าตัวนี้ตดเหม็นมาก
เกาะแรกขวามือนี้นะครับ ตัวสีดำนะครับ เป็นชะนีมงกุฎนะครับ
ฉันได้กินปลา
โดนต้นไม้อยู่นะครับ
ไหน
ตัวสีน้ำตาลเป็นชะนีเอี้ยมดำนะครับ เกาะที่สองครับตัวสีน้ำตาลนั่งอยู่กับพื้นนะครับชะนีมือขาวนะครับ
ว่าไงชะนี
เกาะที่สามตัวดำๆใหญ่ๆครับ ชะนีเซียมังนะครับ
เฮ้ยชะนีตัวขาวก็มี
เกาะที่สี่ครับนั่งอยู่บนต้นไม้นะครับ
เก่งว่ะ ด้านแดงตัวดำ
ชะนีแก้มขาวนะครับ ที่สถานีนี้นะครับสนใจจะลงให้อาหารลงถ่ายรูปกับละมั่งได้เลยนะครับ
ว่างป้า ป้า
มีอาหารขายซ้ายมือนะครับ
ลง
เราไปหาหมูเด้งดีกว่า
เข้าไปป้อนเลี้ยงก็ได้เลยนะครับถ่ายรูปเซลฟี่รูปหัวรูปตัว
อยากลงอ่ะ พูดเล่นพูดเล่น แล้วเรากินยาเด็กจากนี้
นั่งใช่ไหม
ชื่ออะไรกัน
ละบ้าง
แล้วมั่ง
ละมั่งเหรอ
ละบ้างอยู่ตรงนู้นเนี่ย
ถึงนู้นเลยเหรอ
น่ารักมากเคยมาแล้วฉันดีไปดูก่อนดูเด็
ใช่
ไปก็ได้ ไม่เดินหรอก 4 โมงเย็นเหรอ
ปัจจัยดูหมูเด้ง
ก็10:30อ่ะ ก็เธอบอก4 โมง
ปัจจัยน้องพิมพ์ ปัจจัยทำท่าชิมหมูเด้งให้ดูหน่อย เด้งหมูเด้งร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หมูเด้งหมูเด้งอะไรหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอะไรหมูเด้งหมูเด้ง
อะไร
หมูเด้งหมูเด้งอะไรก็ได้หมูเด้งหมูเด้ง
ดึมดึมดึม พอใจให้เฮ้ย
อาหารคาปิบา
อย่าเลียรองเท้าหนู
อะไร มาเรียนรองเท้าหนูเหรอ หนึ่งนะครับผมเรายืนเรานั่งให้มันมั่งนะครับ
ว้า ว เฮ้ย ฮ่า
กินเหรอชอบกินก้านเหรอ
ว้าว
กินก้านไม่กินใบอ่ะพอใจปะให้
เจ๊กับพี่ แม่
แบ่งน้องพิมพ์ด้วย เออเอาไป เข้ากันแล้ว
โอเค เมื่อไหร่กินเสร็จ Hello เขียวเขียว ป้ามันไม่กินแล้วไปหาตัวอื่นแล้วนะเฮ้ย
ไปดูอะไรกันดูอะไรกันต่อดี
ยีราฟการมีสองตัวแล้วป้าแล้วก็หินหนึ่งตัว
ไหนอะ
ก้อนหิน ก้อนหิน ก้อนหินมีตัวนึง ตอนนี้ไปอยู่
สามตัว โอ้ลมเย็นจัง
มี 3 ตัว
มีสามตัวมีใต้อันนั้นหนึ่งตัวแล้วก็มีตรงนั้นหนึ่งตัวแล้วก็มีตรงนี้หนึ่งตัว
มี4 ตัว
นั่นหนึ่งสองสามตัวอีกสี่มันก็คือขาเดียวกัน
ไม่ใช่ขาเดียวยีราฟอะไรตัวยาวขนาดนั้น มันยาวระหว่างกัน2 เมตรเลยนะแล้วมันก็มีหาง2 หางด้วย
ก็เหมือนเต่าสองหัวนั่นแหละแล้วเต่าสองหัวมัน มีแค่หางเดียวแต่นี่มีสองหาง
โอ้ยมันเลยไม่กินหรอก อ๋อไม่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โทษนะ นี่ นี่ เออ ต้องจับแน่นๆ
มากินมา
ต้องจับแน่นๆนะ โอ้โห เอาทิ้งละ
เอ้ย
เอ้ยพอแล้วเดี๋ยวเราไป เอา ช่วยน้อง
ป้าหมดแล้ว ซื้อใหม่ได้ไหม ป้า
ดูไรโน่กัน
ตอนนี้จะมาดูไรโน่ สายสุดท้ายแล้ว30
ไรโน่คืออะไรตัวอะไร
แหละ จะขาว
กัน ตัวสีอะไรไม่รู้ มาจำได้ว่ามีตัวแรดขาวอยู่ตัวนึง
ทะเลาะมันไม่ได้เข้ามันก็เลยทะเลาะกัน
ป้า
ขายเลยลูก ตัวนึงไม่ได้เข้ามันก็เลยทะเลาะกัน
ป้า ช่วยหน่อยหนูมีอยู่20อะไรบอก30ไม่20เอาให้5 บาท คิดก็หมดตัน เอา ให้ออกแล้ว5 บาท